สวัสดีครับ อาจารย์หนุ่มพุทธคุณนะครับ วันนี้ผมนำพระสมเด็จบางขุนพรหมนะครับ มา ที่มีคราบกุที่ผมบอกเมื่อวานเนี่ยคล้ายๆสีช็อกโกแลตหรือสี โอวัลตินอะไรเงี้ยนะครับ แต่ผมจะให้ดูอันนี้คือเก๊นะครับ เห็นไหมพระเก๊เขาทำเป็นไงคราบเหมือนไหม <laughs> ถึงบอกไงบางทีคุณใช้ตาดูอย่างเดียวไม่รอดนะ นี่อันนี้คือกุเจดีเล็กนะครับ พิมพ์แบกม่านเหมือนกันนะครับ ก็ ค่อนข้างสวย นะครับ อันนี้แท้นะครับ องค์นี้แท้นะครับ ให้ชม อันนี้เก๊ นี่เห็นไหมเขาทำออกมาเนี่ยเดี๋ยวจะซ้อนกล้องให้ดูนะครับ เป็นพระเก๊นะครับ พระแท้ผมก็มีนะ แต่ว่าก่อน มาซื้อบ้านที่ราชบุรีเนี่ยผมปล่อยไปแล้วคราบกูอย่างเงี้ยคล้ายๆเงี้ยแต่สวยกว่านี้เนื้อเป็น หนึกนุ่มเป็นน้ำนมนะฮะเป็นสมเด็จสองคลองครับ ปล่อยไปแล้วนะครับ ก็ หลายอยู่เหมือนกัน <laughs> องค์นั้นก็คืออาจารย์ จุลาเป็นท่านมาเช่าไปนะครับ ก่อนที่ย้ายมาอยู่ราชบุรี อันนี้เดี๋ยวเรามาชมนะครับ เป็นไงฟูดีไหม ของเก๊เขาทำเห็นไหมฮะ งานเก๊เนี่ยผมบอกไงมัน ฝีมือมากนะครับบางทีคุณ เจอเซียนลิงจุงลิงเนี่ยคุณก็เชื่อตามนึกออกไหมแล้วคุณก็เป็นลิงนะ แล้วก็เทียบมาบอกว่าพระคนอื่นเขาเก๊นะของตัวเองแท้ นะอยากรู้ว่าเก๊แท้มาพิสูจน์การแตะถ่ายพุทธคุณกับผมเนี่ยชัวร์แน่นอนนะรับรู้ได้ชัวร์ๆด้วยตัวคุณเองนะครับ อันไหนมีพุทธคุณก็จะไปวิ่งในแขนในร่างคุณได้ นะครับ อันนี้ก็คือ พระแท้นะครับ ดูให้ดูข้างหลัง อันนี้เก๊ เห็นไหม เป็นไง ทำสวยไหม เหมือนของแท้เลยเห็นไหม ใกล้เคียงมากเพราะนั้นถึงบอกไง งานเก๊ฝีมือเขามีนะครับ ผมถึงบอกไงบางทีเซียนใหญ่เขาไม่ซื้อคุณหรอกเขาลงทุนทำพระสวยๆหรูๆดูดีมาหลักหลายหลายพันเขาก็ยอมจ่ายนะเพื่อไป แลกเงินหลายสิบล้านนะหลายร้อย หลักร้อยล้านอะไรเงี้ยนะครับ เพราะนั้น นะ พวกน่าสงสารผมว่าผมน่าสงสารนะพวกเศรษฐีอะนะที่ซื้อเช่าพระ ราคาหลักนั้นเนี่ยนะ แล้วก็ได้พระเก๊ไปใส่คอนะแล้วก็ มันเป็นหน้าสังเวชหน้าอนิจจา แล้วก็เที่ยวโชว์ว่าพระตัวเองมีราคาอย่างนั้นอย่างนี้เสียนั้นเสียนี้นึกออกไหมฮะ <laughs> อยากรู้นะแท้แน่นอนมาหาผมเนี่ยนะได้ของแท้แน่นอนนะได้ทำบุญด้วยนะครับ นั้นเนี่ยถึงบอกไงเนี่ยสวยไหมล่ะนะครับ เดี๋ยวเมื่อวานเอามาเทียบอีกองค์แล้วกันนะเวลายังมีอยู่ไหวไหมเนี่ยอีก9 นาทีนะ จำได้ไหมนี่ เมื่อวานที่ผมให้ดูเห็นไหมคราบมันผิดกันเลยไหมสีเสริมไม่